สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ส.เกษตรวันหยุดพามาดูคาดการณ์ฝนในช่วงปี หกเจ็ด นะครับโดยเฉพาะฤดูฝนนะครับ เมื่อวานนี้ลงคลิปไปไม่มีเสียงนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาปรับนิดนึงนะครับ ในส่วนของคาดการณ์นะครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ตั้งแต่ฤดูฝนเดือนตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับเดือนมิถุนายนจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ย บริเวณพื้นที่จังหวัดไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงหรือว่าฝนจะมากหรือน้อยนะครับ เป็นโมเดลคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนำมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้นะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยนะครับในช่วงเดือนนี้เดือน มิถุนายนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ดูเป็นรายภาคแล้วก็รายจังหวัดได้เลยนะครับ ดูจากตรงนี้จะเห็นสีน้ำเงินเข้มนี้ก็คือบริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับตกเยอะนะครับแล้วก็ จนกระทั่งออกเป็นสีฟ้านะครับยิ่งสีฟ้ายิ่งหนักนะครับ นี่คือตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาถ้าดูจากตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนเยอะจะเป็นอีสานตอนบนจะเป็นบึงกาฬนะครับตรงนี้รอยต่อระหว่างบึงกาฬกับกับนครพนมตรงนี้นะครับที่ติดกับสปป.ลาวนะครับประมาณสามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ที่เหลือเข้ามาด้านใน สกลนครหนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ หนองบัวลำพูบางส่วนขอนแก่นบางส่วนนะครับสีเข้มนะครับก็อยู่ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ สองร้อยมิลลิเมตรเช่นเดียวกับฝั่งอีสานใต้นะครับอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วนนี่นะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สีเข้มขึ้นมาจนกระทั่งเป็นออกฟ้านี่ ฝนเยอะนะครับจันทบุรีตราดนะครับประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับในโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ที่เหลือลดหลั่นลงไปสามร้อยแล้วก็สองร้อยมิลลิเมตรนะครับอีสานนะครับเข้ามาด้านในจะอยู่ที่ประมาณ อยู่ระหว่างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นจังหวัดเลย ชัยภูมินะครับ ชัยภูมิ ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์มหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญนะครับ รวมทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษบางส่วนนะครับสุรินทร์บางส่วนก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะเป็นสีอ่อนๆนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โคราชนะครับโคราช แล้วก็รอยต่อระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์นะครับรอยต่อระหว่างโคราชกับ ปราจีนบุรีนะครับสระแก้วโซนนี้นะครับแล้วก็ข้ามมาถึงสระบุรีแล้วก็มาถึงสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับกาญจนบุรีบางส่วนแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นอ่างทองสิงห์บุรีนะครับสี อ่อนๆนี่คือปริมาณฝนน้อยนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือนะครับด้านตอนบนนู้นนะครับติดชายขอบกับประเทศเพื่อนบ้านประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดน่านตรงนี้นะครับที่เหลือก็ประมาณ ลดหลั่นลงมานะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับชายขอบหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรตรงนี้จะเป็นเชียงรายเชียงใหม่บางส่วนแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็จังหวัดตากนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร ลดหลั่นเข้ามาก็ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับถ้าดูจากในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่คือคาดการฝนนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งทางด้านตะวันตกฝนเยอะนะครับประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นระนองนะครับกระบี่นะครับภูเก็ตโซนนี้นะครับ ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมานะครับนี่คือช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้นะครับ ไปดูเดือนต่อไปนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ เหมือนเดิมนะครับสีเข้มก็จะเป็นอีสานที่เป็นตอนบนก็คือชายขอบของอีสานนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับอุดรธานีบางส่วนนะครับเลยบางส่วนแล้วก็หนองคาย หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับขอนแก่นบางส่วนฝนประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับรวมทั้งอุบลราชธานี ศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์บางส่วนสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ที่เหลือก็ลดหลั่นเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เข้ามาชั้นในภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับชายขอบจะประมาณสองร้อยนะครับ จังหวัดเชียงรายจังหวัดน่านนะครับประมาณสองร้อยแล้วก็ลดหลั่นเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตรงแก่นกลางตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับฝนน้อยนะครับ อาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงได้ตรงนี้จะเป็นลำพูนเชียงใหม่บางส่วนลำพูนลำปางนะครับแล้วก็ จังหวัดตากบางส่วนนะครับตรงนี้ฝนสีอ่อนนะครับส่วนอีสานจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นรอยต่อของโคราชกับชัยภูมินะครับแล้วก็ คาบเกี่ยวมาถึง เพชรบูรณ์นะครับฝนน้อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับที่เหลือฝั่งทางด้านตะวันออกนะครับ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับจันทบุรีตราดแล้วก็ลดหลั่นลงไประยองชลบุรีนะครับปราจีนบุรีสระแก้วประมาณสามร้อยนะครับแล้วก็สองร้อยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนยังเยอะนะครับตรงนี้ระนองนะครับสี่ร้อยมิลลิเมตรที่เหลือก็ลดหลั่นเข้ามาสามร้อยนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนน้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็จะมีจุดที่ฝนน้อยก็คือเก้าสิบมิลลิเมตรตรงนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับจะเห็นว่า มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกน้อยนะครับโดยเฉพาะตรงสีอ่อนๆนี้นะครับ หลังจากนั้นไปดูเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมฝนเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงปรากฏการณ์เปลี่ยนถ่ายจากเอนิโยมาสู่รานิยานะครับก็คือเอนิโยก็คือเป็นช่วงปีที่ฝน แล้งนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงประมาณกลางปีนี้นะครับก็ถึงประมาณพฤษภามิถุนายนนี้นะครับหลังจากนั้น ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นรานิยาตั้งแต่ ช่วงกลางปีนะครับประมาณสิงหานะครับ สิงหาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเอนิโยเอ่อเป็นลานิยานะครับปริมาณฝนเยอะจนกระทั่งถึงปีหน้านะครับลานิยาจะเต็มรูปแบบก็คือปริมาณฝนคาดว่าจะเยอะนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้อีสานตอนบนฝนเยอะนะครับสี่ร้อยมิลลิเมตรบึงกาฬหนองคาย สกลนครนะครับ บางส่วนแล้วก็นครพนมบางส่วนนะครับภาคเหนือเชียงรายบางส่วนสี่ร้อยนะครับน่านสี่ร้อยแล้วก็ลดหลั่นลงมาสามร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นแม่ฮ่องสอนบางส่วนเชียงใหม่บางส่วน แล้วก็เชียงรายบางส่วนนะครับแพร่ พะเยาบางส่วนนะครับแล้วก็ ลงมาจนถึงน่านแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ สามร้อยนะครับมิลลิเมตร อีสานก็เช่นเดียวกันนะครับเข้ามาชั้นในอุดรธานีสกลนคร แล้วก็มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรจนถึงอุบลนี่สามร้อยมิลลิเมตรนะครับที่เหลือเข้ามาก็ประมาณสองร้อยนะครับขอนแก่นชัยภูมิ ร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ก็ประมาณสองร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ ข้างในนี้ฝนน้อยนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับตรงนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างโคราชกับบุรีรัมย์นะครับ นี่คือทางด้านอีสานส่วนภาคเหนือก็เข้ามาด้านในก็สามร้อยมิลลิเมตรแต่จะมีจุดตรงนี้นะครับที่มีโอกาสเกิดฝนน้อยตรงนี้เป็นรอยต่อของ ลำพูนลำปางตากนะครับตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนน้อยนะครับเกิดฝนแล้งได้ ส่วนภาคตะวันออกสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับจันทบุรีตราดแล้วก็ลดหลั่นลงมาก็สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็สองร้อย กรุงเทพมหานครนะครับฝั่งนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับสองร้อยมิลลิเมตร แล้วก็จะมีจุดนี้นะครับจะเป็นสุพรรณบุรีกับกาญจนบุรีตรงนี้อาจจะเกิดในส่วนของสภาวะแล้งได้ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ที่เยอะสุดจะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับหกร้อยมิลลิเมตรตรงนี้ระนองนะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมาเป็นสี่ร้อยแล้วก็สามร้อยมิลลิเมตรตามลำดับนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี่ฝนยังน้อยอยู่นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคม ไปดูเดือนต่อไปนะครับ เดือนกันยายนจะเห็นนะครับว่าลานิญาน่าจะเต็มรูปแบบแล้วฝนเยอะนะครับฝนครอบคลุมทั้งหมดนะครับภาคอีสานทุกจังหวัด สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็พิเศษอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับสามร้อยมิลลิเมตรนะครับเยอะนะครับ แล้วก็จันทบุรีตราดนี่ประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับ ที่เหลือก็สามร้อยมิลลิเมตรภาพรวมทั่วประเทศจะประมาณสามร้อยมิลลิเมตรนะครับเกือบทั้งหมดนะครับจะมีบางจุดตากฝั่งนี้แม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่รอยต่อตรงนี้อาจจะน้อยสองร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยต่อของพะเยานะครับแพร่อุตรดิตถ์น่านนะครับประมาณสองร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ตรงตรงรอยต่อระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับเพชรบุรีจะน้อยนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ที่เหลือภาคใต้สี่ร้อยนะครับสามร้อย สองร้อยแล้วก็ฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะ ฝนอาจจะน้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับถ้าดูจากตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือเหนืออีสานนะครับกลางตะวันออกฝนเยอะนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่ฝนเยอะนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ถือว่าเข้าสู่น่าจะเริ่มเข้าสู่ สภาวะรานิญาแล้วนะครับก็คือฝนฝนดีนะครับฝนเยอะนะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาเดือนกันยานี้น่าจะมีในส่วนของพายุนะครับพายุฤดูร้อนขออภัยนะพายุโซนร้อนนะครับเข้ามาเยอะนะครับในช่วงนี้ ก็น่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะครับ ไปดูช่วงเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมก็จะเห็นว่าฝนเริ่มลดลงในโซนอีสานอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จากเดือนที่แล้วประมาณ สองถึงสามร้อยมิลลิเมตรเหลือแค่หกสิบนะครับ โดยโซนอีสานตอนบนลดก่อนนะครับหกสิบมิลลิเมตรตรงนี้ก็เป็นสัญญาณนะว่าช่วงปลายเดือนตุลาคมก็อาจจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับฝนก็จะเริ่มเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ด้านบนฝนก็จะน้อยแล้วโดยเริ่มต้นจากภาคเหนือฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนบนก่อนนะครับ ฝนจะน้อยนะครับประมาณหกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ภาคใต้ฝนยังเยอะอยู่นะครับในช่วงที่ภาคอื่นเป็น ในส่วนของฤดูหนาว ภาคใต้ยังเป็นฤดูฝนนะครับฝั่งนี้ฝนยังเยอะนะครับสี่ร้อยมิลลิเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกนี่นะครับ ที่เหลือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็สามร้อยมิลลิเมตรขึ้นนะครับถือว่าฝนเยอะนะครับภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสภาวะในช่วงเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ไปดูช่วงเดือนพฤศจิกายนตรงนี้ฝนหมดแล้วนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็จะเป็นช่วงเข้าสู่สภาวะฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็อากาศก็จะหนาวเย็นพร้อมกับอากาศแล้งนะครับในช่วงนี้ในขณะที่ภาคใต้ยังมีฝนตกเยอะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ สี่ร้อย หกร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาวะที่ฝนเยอะภาคใต้นะครับ นี่คือข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไล่ดูนิดนึงนะครับไล่ดูสรุปนิดนึง ช่วงเดือนมิถุนายนนี้บางจุดอาจจะมีฝนทิ้งช่วงฝนน้อยนะครับโดยเฉพาะใจกลางในอีสานใต้บางส่วนนะครับแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนฝนน้อยนะครับ พอช่วงเดือน กรกฎาคมก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับฝนเริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นพอเข้าสู่เดือนสิงหา <coughs> ขออภัยนะครับ พอเข้าสู่เดือนสิงหาคมฝนก็จะเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับจะเห็นว่าสีเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นช่วงเดือนกันยายนนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะครับ มีในส่วนของพื้นที่ที่มีฝนปริมาณน้ำฝนเยอะสามร้อยมิลลิเมตรนะครับมีในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วงเดือนตุลาคมฝนก็จะเริ่มลดลงแล้วนะครับจะเริ่มเข้าสู่ในส่วนของฤดูหนาวนะครับบางส่วนโดยเฉพาะตอนบนก่อนนะครับช่วงปลายปลายตุลาแล้วก็พอช่วงพฤศจิกายนก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับภาคใต้ฝนยังเยอะอยู่ส่วนภาคอื่นฝนน้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงนี้นะครับมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่จัดทำโมเดลไว้แล้วสเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ